มื้อนี้ผมสิเว้าเรื่องว่า เฮาอยากฮู้ว่าเจ้าของมีบุญมากน้อยส่ำใด มีวิธีเบิ่ง มีวิธีสังเกตอยู่ครับ คือว่าเฮาต้องเบิ่งแบบนี้ครับ ให้ดูตอนที่เฮาตกทุกข์ได้ยากนั่นล่ะครับ บุญกุศลสิซ่อยให้เฮาบ่ขัดสน บุญการรักษาศีลสิมีคนมาซ่อยเหลือเฮา คือสิตกทุกข์ได้ยากหรือว่าสิลำบาก ก็สิมีคนมักยื่นมือเข้ามาซ่อยเหลือ ก็ย้อนศีลของเฮานี่ล่ะครับ บุญแห่งการภาวนา จะซ่อยให้เกิดปัญญา ฉลาดเฉลียว มักสิคิดได้ในสิ่งที่คนอื่นคิดบ่ถึง บุญเกื้อหนุนสิเฮ็ดให้เฮาผ่านอุปสรรคและปัญหาเหล่านั้นไปได้ ในที่สุดบุญกุศลก็พึ่งได้อีหลีครับ